เดี๋ยวไปที่สายต่อไปนะครับ
ครับ
ที่เพชรบุรีคุณนันทพัฒน์นะ มีปัญหาทุกข์ร้อนใจว่ามีคนยืมเงินแล้วไม่คืนนะ สวัสดีครับ คุณนันทพัฒน์ครับ
สวัสดีค่ะ
เออ
มีใครมายืมตังเราหรือเรายืมเขา
เพื่อนยืมค่ะ เพื่อนค่ะ
เพื่อนยืมเหรอ
คนยืม
แล้ว
ค่ะ
เพื่อนอายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
อายุห้าสิบแปดค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
ฮะยืมมาแล้วกี่ปี
ยืมมาตั้งแต่เดือนกันยาปีที่แล้วค่ะ
ปีที่แล้วมีหนังสือสัญญากู้ยืมไหม
มีค่ะ
มีสัญญากู้ยืมเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
แสนหนึ่งค่ะ
หนึ่งแสนแล้วเพื่อนไม่ชำระหนี้เลย
อืม
ใช่ค่ะ
ติดต่อเพื่อนได้ไหมครับ
ติดต่อได้แต่ตอนแรกก็คุยกันอยู่ตลอดแล้วค่ะ แต่สรุปว่าสุดท้ายเมื่อปลายเดือนธันวานี่เขา ละเขาไม่รับโทรศัพท์ค่ะ ติดต่อได้แต่ไม่รับโทรศัพท์ค่ะ
คุยทางโทรศัพท์หรือคุยทางไลน์
คุยทางโทรศัพท์ค่ะ
เคยคุยทางไลน์ไหม
ไม่ไม่เคยค่ะ
ต่อไปนี้เนี่ยขอ add ไลน์เพื่อนใครเป็นลูกหนี้เราทุกคน add ไลน์ไว้ด้วยและต่อไปนี้ให้คุยทางไลน์ด้วยนอกเหนือจากคำเนื่องจากนอกจาก
โทรศัพท์
สัญญา
อืม
ไม่จำเป็นเนี่ย คุยทางไลน์ดีที่สุดมันเป็นหลักฐานนำไปสู่การฟ้องได้
อืม อืม
ต่อให้ไม่มีสัญญากู้ยืมนะ
ค่ะ
ข้อความในไลน์ว่าฉันให้เธอกู้ฉันก็ยอมรับว่าเขากู้คุณไปจริงตั้งแต่เมื่อไหร่เป็นเงินเท่าไหร่เนี่ยถือว่าเป็นสัญญาเลย
อืม
มีทนายความเอาเรื่องแคปหน้าจอจากมือถือไปฟ้องศาลศาลตัดสินให้ชดใช้เพราะไอ้คนกู้บอกว่าถ้าอยากได้ฟ้องเอาถือว่าไม่มีสัญญา
อ๋อ ครับ
แต่ว่าปรากฏเคยคุยกันทางไลน์
ไอ้นั่นแหละกลายเป็นสัญญาเลย
ทนายความเอาตรงนี้ไปฟ้องศาลศาลตัดสินให้ชำระหนี้เลยหายบ้าไปเออเงิบ
อืมเป็นหลักฐานได้
อืมท้าทายเขาว่า
เงิบนะ ครับ
เอออันนี้ก็ได้สัญญา
อืม
ทีนี้อย่างนี้คุณทิติเอ่อคุณนันทพัฒน์
ค่ะ
เอ่อคุณก็ต้องทำหนังสือแจ้งให้เขาชำระหนี้เสียภายในกี่วันเจ็ดวันสิบห้าวันทำหนังสือลงทะเบียนไปลงทะเบียนเลยนะทำเขียนจดหมายเขียนจดหมายลงทะเบียนไป
อืม
ทำเป็นหนังสือเลยนะถึงลูกหนี้ของคุณเนี่ยแนบไปนี้ไปด้วยแนบสัญญาไปด้วยถ่ายเอกสารแนบนะอย่าเอาตัวจริงส่งไปนะถ่ายเอกสารแนบเขียนหนังสือ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใส่ตู้ใส่จดไปลงทะเบียนไปรษณีย์และถือหางสีเหลืองนั้นไว้นะ
อืม
ส่งไปเลยแจ้งเขาว่าให้ชำระหนี้เสียภายในกี่วันนะครับหากไม่ดำเนินการฉันจะใช้สิทธิ์ทางศาลต่อไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับเขาก็บอกว่าอยากได้ฟ้องเอาทีนี้ฟ้องเลย
ค่ะ
ฟ้องเลย
อืม
คือตัวเขาไม่
เออ
ก็อยู่
ได้พูดนะคะ แต่ลูกอะค่ะ ลูกเขาพูดค่ะ ติดต่อกับแม่เขาไม่ได้นะคะ แต่เขาอยู่ด้วยกันนะคะ
เหมือนกันแหละ ถ้าเขากู้แล้วไม่ใช้ก็ต้องใช้วิธีการเดียวกันครับแล้วก็ไปฟ้องเป็นคดีมโนสาเร่ไม่ต้องมีทนายความฟ้องด้วยวาจาก็ได้มีทนายความก็ได้ฟ้องด้วยมโนสาเร่เนี่ยเราสัญญานั่นแหละไปฟ้องฟ้องใครฟ้องคนที่มีชื่อ
อืม อืม
นามสกุลที่อยู่นั่นแหละครับ ไปฟ้องได้เลยครับพอฟ้องเสร็จปั๊บไม่มาขึ้นศาลนะก็ตัดสินตามฟ้องเลยครับ
อืม
เออ แต่ดอกเบี้ยต้องไม่ผิดกฎหมายนะตกลงกันไม่เกินสิบห้าต่อปีนะของคุณเกินไหม
ไม่เกินค่ะในสิบสิบห้าบาทต่อเออสิบห้าร้อยละสิบห้าต่อปีค่ะในสัญญาค่ะ
อ่าตามกฎหมายถูกต้องแล้วเอาตามนั้นนะก็ใช้สิทธิ์ทางศาลถ้าไม่จ่ายทีนี้ถ้าก่อนที่จะก่อนจะฟ้องกันก็ไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่จังหวัดเพชรบุรีให้ทางอัยการเนี่ยออกหนังสือเชิญลูกหนี้เนี่ยมาเจรจากันก่อนก็ได้ครับเพื่อเป็นอีกช่องทางหนึ่งครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะยังไม่ต้องฟ้องเผื่อเขาเห็นว่าอัยการส่งเรื่องมานี่เขาเกรงอกเกรงใจก็จะไป เจรจาพูดคุยจะผ่อนชำระกันยังไงก็ว่าไปแต่ถ้าเขาเชิญแล้วไม่ไปก็ต้องใช้สิทธิ์ทางศาลเลย
ครับ
ค่ะ
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ